บ้านอ้ายก็เจ้าเล่นแต่อย่างง่ายเด้
呃，就我一头的，
อยู่พี่เล่นอย่างน้อยเนาะ
要做紧了，你我没有，
จักเส้นนะ
面讲不要，妈面讲不要，你讲
จักเส้น
面做爷爷奶，爷爷才光。
ฮอดร้อยเส้นอยู่ป่ะเออเพิ่นบ่สร้างเว้าเนาะพี่น้องเพิ่นบ่เว้าลาวบ่เป็นเนาะเพิ่นเว้าภาษาลาวบ่เป็นเนาะเป็นเด็กเด็กน้อยชนเผ่าเนาะก็เลยเว้าลาวบ่ได้เออหลายเนาะมีแต่สีขาวกับสีแดงเนาะอืมสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเด็กน้อยอันแกล้งอย่างเนาะเด็กน้อยชนเผ่าเนาะชนเผ่ายาวเนาะพี่น้องหรือว่าชนเผ่า iumienh เนาะอ๋อตาเท่าไรนี่โอ้หมดเลยเหลืออันหนึ่งเหลือสิบเส้นบะเอาเลยดึกเลยโบทึกโบทึกทึกบ่เจ้าบ่ออกบ่ออกได้ฮะ <laughs> หมดเลยผู้นี้ได้หมดตาละสี่สิบโอ้โอ้ตาละสี่สิบเส้นคือบ่เอาอย่างไงเอาอย่างน้อยบะบ่มีอย่างไงสมัยไอ้ยังน้อยไอ้ก็ลิ้นคือกันอันนี้ตอนไอ้ยังน้อยไอ้ก็แกล้งอย่างคือกันนี่แหละโอ้
ตะเกียบมันก็ร้อง
เนาะพี่น้องเด็กน้อยเพิ่นดึกอย่างเนาะสมัยยังน้อยเฮาก็เคยลิ้นคือกันนี่ก็ม่วนอยู่
ออกแน่นอนเกือบออกคิดได้แล้วน่ะฟันบ่ออกแต่กูได้
โอ้ได้สอได้ได้ซาวเนาะเอาเลยบ่ทึก
ไอ้จืดได้ไม่จืดโอ้ย
บ่ทึก
ยังมันบ่กินแล้วเว้ยกิน
นี่ก็คือวิธีของเด็กน้อยนะพี่น้องเด็กน้อยตามบ้านนอกก็คือสิรินแบบนี้แหละนี่ เด็กน้อยชนเผ่าเนาะ ชนเผ่า iumienh เนาะพี่น้อง อ๋อ โอ้บ่ออกซับ สิไปพุ่นบ่ ไปวัดบ่ ไม่ได้ไปเหรอ ฝนตก <laughs> ซุ่มผมไปตัดให้อ่ะ เท่เนาะ โอ้ไปก็เด้อพี่น้อง เขาเจ้าไปแล้วพวก นี่เนาะวิธี ชนเผ่าเนาะ เดี๋ยวโทรศัพท์ โอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเขาเจ้าเสียดอย่างเนาะ มันเป็นพิธีพิสังบางอย่างของเขาเจ้าเนี่ยแหละ ไว้เจอกัน